สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะคะ การถอนเงินจากแอป TikTok ไม่ได้ หรือว่าถอนเงินเข้า True Money Wallet แล้วไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะสอนวิธีแก้ปัญหานะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีการถอนเงินจากแอป TikTok ไม่ได้มีวิธีแก้ยังไง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แอดนะคะก็ได้ลองถอนเงินแล้วนะคะ แล้วเงินก็ไม่เข้า True Money Wallet ของแอดนะ แอดได้ทำการถอนไปนะคะ ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะ สรุปก็คือเงินก็ไม่เข้า True Money Wallet นะคะ สำหรับใคร ที่ถอนเงินไม่ได้ หรือว่าถอนเงินแล้วเงินไม่เข้า True Money Wallet นะคะ แต่สำหรับใครที่มีเงินอยู่แล้วในระบบนะ และยังไม่ได้ถอนและจะทำการถอน แอดขอแนะนำว่าให้เพิ่มวิธีการถอนเป็นพร้อมเพย์นะคะ ลองเปลี่ยนจาก True Money Wallet เป็นพร้อมเพย์นะ สำหรับใครที่ถอนถอนไปแล้วนะ ถอนไปแล้วให้แล้วเงินไม่เข้านะ ให้สมาชิกนะคะ แคปหน้านะ แคปหน้านี้ อ่า แคปหน้านี้นะคะ แล้วก็หน้าที่เราถอนนะ หน้าที่เราถอน แล้วให้มันมีแต้มที่เราถอนนะ แบบนี้ อ่า คือหน้านี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็หน้านี้นะ จากนั้นนะคะให้สมาชิกวงให้เขาดูด้วยนะคะ ทำแบบนี้ อ่า แบบนี้นะสมาชิก อันนี้ในกรณีพิเศษของแอดก็คือแอดทำภารกิจเสร็จสิ้นแอดก็เลยวงให้เขาดูแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ เนี่ย เป็น เวลาที่เราเบิกถอนเงินนะ อ่า ให้สมาชิกทำแบบนี้นะ วงวงไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้สมาชิกหลังจากที่แคปภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้สมาชิกไปที่โปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้ไปที่ขีดสามขีดนี่นะ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เลื่อนหาที่คำว่ารายงานปัญหา กดเข้าไปเลย จากนั้นให้กดคำว่าไลฟ์การชำระเงินรางวัล ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้กดคำว่าการชำระเงินและรางวัล กดเข้าไปเลย จากนั้นให้กดคำว่าปัญหาอื่นๆ อ่า กดเข้าไปเลย จากนั้นให้กดคำว่า ความต้องการ ความต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม กดเข้าไปเลย จากนั้นให้สมาชิกพิมพ์ข้อความนะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่มาถึงหน้านี้แล้วเป็นจอขาวๆ ก็อาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตของสมาชิกไม่เสถียรนะ อาจจะเน็ตไม่ดีนะ สมาชิกคนไหนที่มาถึงหน้านี้นะ ให้พิมพ์ว่า ถอนเงิน เข้า True Money Wallet แล้ว เงิน ไม่เข้า บัญชี ฉัน ยัง ไม่ ได้รับ ฉันยังไม่ได้รับการจ่ายเงิน ให้พิมพ์แบบนี้นะคะ ฉันยังไม่ได้รับการจ่ายเงิน แต่แต้มโดนหักไปแล้ว แต่แต้ม โดน หัก ไปแล้ว ช่วย ตรวจสอบให้ฉันด้วย ช่วยตรวจสอบ ให้ ฉันด้วย แล้วก็ บอกเบอร์ True Money Wallet ที่เราโอนไปนะ ที่เราทำการถอนเข้านะคะ เบอร์ True Money Wallet ของฉัน เบอร์ True Money Wallet ของฉัน แล้วก็ให้เบอร์ True Money Wallet ของเราไปนะ แล้วก็นะคะ สมาชิกให้ให้สมาชิกพิมพ์คำว่า ถอนเงินเข้า True Money Wallet แล้วเงินไม่เข้าบัญชี ฉันยังไม่ได้รับการจ่ายเงิน แต่แต้มโดนหักไปแล้วช่วยตรวจสอบให้ฉันด้วย แล้วก็เบอร์ True Money Wallet ของฉัน แล้วก็ใส่เบอร์ไปนะคะ หรือว่าสมาชิกคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์รายละเอียดเข้าไปนะคะ ให้ก็คือให้ละเอียดที่สุดนะคะ จากนั้นก็ให้แอดภาพที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะ แอดได้ทีละภาพนะคะ สมาชิกแอดได้ทีละภาพนะ ก็คือส่งให้เขาดูว่าเราถอนเงินจริงๆ และเราไม่ได้รับเงินแบบนี้นะ หลังจากที่แอดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลใส่ไปครบหมดแล้ว ก็กดคำว่ารายงานได้เลยนะ อ่า กดรายงานแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมแอดส่งไปเยอะเหมือนกันนะแอดส่งไปสามครั้งแล้ว ต่อจากนี้ก็คือรอทางระบบเขาตรวจสอบนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาการจ่ายเงิน ทางแอปเขานะคะ ทางแอปเขาอาจจะมีปัญหาการจ่ายเงินนะ เพราะว่าก็เพิ่งจะเป็นวันนี้เอง เพราะว่าเมื่อวานนี้แอดก็ถอนเข้าปกติอยู่นะ ก็เป็นวันนี้เองก็คือหลังเที่ยงคืนหรือว่าหรือบางคนก็ถอนไม่ได้มาหลายวันก็อาจจะเป็นที่เบอร์ที่ผิดนะ แต่ก็คือวันนี้แอดก็ได้สอนวิธีแก้ไขไปแล้วนะว่าให้ทำยังไง ให้แคปหน้าที่เราถอนเงินไม่ได้ แล้วก็แต้มที่เราถอนไป จากนั้นก็วงสี่เหลี่ยมหรือกลมๆให้เขาดูด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้ตรวจสอบให้เราได้ง่ายๆนะ สมาชิกคนไหนที่มีปัญหาการถอนเงินหรือถอนเงินไม่ได้ ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก แอดตอบไม่ไหว แอดตอบไม่ทันจริงๆนะคะ ดังนั้นให้สมาชิกดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็จะได้รู้วิธีแก้ไขนะ ให้ทำตามแอดที่แอดสอนนะคะ ส่วนสมาชิกที่ยังถอนเงินได้อยู่ที่ยังไม่มีปัญหานะก็ทำแล้วก็รีบๆถอนออกไปนะคะ ถอนได้ก็ถอนนะ ส่วนสมาชิกคนไหนที่มีปัญหาถอนไม่ได้ หรือว่าถอนแล้วเงินไม่เข้าก็ให้ทำตามที่แอดสอนไว้นะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่หรือยังไงก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองนะ ส่วนใครที่ถอนเงินเข้า True Money Wallet ไม่เข้า แอดก็ขอแนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นพร้อมเพย์นะคะ เพราะว่าบางทีทางแอปเขาก็อาจจะขัดข้องการโอนเงินเข้า True Money Wallet ก็ได้นะ ดังนั้นให้เปลี่ยนการถอนเป็นพร้อมเพย์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดก็จะทำการถอนเข้าพร้อมเพย์เหมือนกันว่าจะมีปัญหาเหมือนถอนเข้า True Money Wallet หรือเปล่านะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนนะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินจากแอป TikTok เข้า True Wallet ไม่ได้ หรือว่าถอนเงินไม่เข้านะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามแอดนะ จากนั้นก็รอที่ระบบเขาจัดการให้เรานะคะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ยังไงเราก็แคปหลักฐานการถอนของเราไว้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ